รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมกับรถยนต์โฟตอนคัมมินส์ก้าวล้ำแตกต่างอย่างมีพลัง สวัสดีค่ะ เหมือนเดิมนะคะ พบกันกับรายการภาษาอังกฤษติดล้อ English on Wheels รายการที่จะทำให้คุณพูดภาษาอังกฤษแบบติดล้อเลื่อนไหลไม่สะดุด ซึ่งวันนี้นะคะเราก็พาคุณผู้ชมเนี่ยมาค้นหาคำศัพท์ และก็ประโยคภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องกับเครื่องเขียนหรือว่า stationery S T A T I O N E R Y ซึ่งคำคำนี้เนี่ยนะคะจะออกเสียงเหมือนกันกับคำว่า stationary S T A T I O N A R Y จะหมายถึงการที่ว่าเราไม่เคลื่อนที่ค่ะ หรือว่าหยุดนิ่ง stationery นะคะที่สะกดด้วยตัว e เนี่ยเป็นคำนามค่ะ แล้วถ้าใช้เป็นประโยคเนี่ยมาดูกัน I am buying some stationery for my son's new office at OfficeMate ฉันมาเลือกซื้อเครื่องเขียนให้ที่ทำงานใหม่ของลูกชายที่ OFFICEMATE ค่ะ ส่วน stationary ที่สะกดด้วยตัว A นะคะ เป็นคำคุณศัพท์อย่างเช่น The traffic became stationary for half an hour ประโยคนี้ความหมายก็คือการจราจรติดขัดไม่ขยับเลยนะคะ มาครึ่งชั่วโมงแล้ว โอ้โห headache ปวดหัวเลย ก่อนที่จะเข้าไปค้นหาคำศัพท์เกี่ยวกับเครื่องเขียนตอนนี้พักกันสักครู่เดียวนะคะ แล้วกลับมาพบกันช่วงหน้าด้านในเลยค่ะ
ดินดีพืชโตไวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ TPI ฮูมิกสูตรปรับปรุงดิน ช่วยให้ดินร่วนซุยพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็น เพิ่มผลผลิตแก้วิกฤตเกษตรกร โทรศัพท์ 02 678 6888
สนับสนุนโดยบริษัท Korea LED and Equipment จำกัด เครื่องเขียนที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะ อย่างเช่นปากกา ก็จะมีหลากหลายแบบให้เลือกใช้กันแล้วแต่ความชอบส่วนตัวนะคะ หรือว่าวัตถุประสงค์ค่ะ ปากกาลูกลื่นค่ะ ball point pen B A L L P O I N T P E N ส่วนปากกาหมึกเจลนะคะ ก็คือ gel pen G E L P E N gel pen ส่วนอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือปากกาที่จะเน้นข้อความภาษาอังกฤษ highlighter H I G H L I G H T E R มาดูประโยคกันบ้าง May I borrow your pen? ฉันขอยืมปากกาหน่อยได้ไหม ได้ปากกามาแล้วนะคะ ถ้าเขียนผิดเนี่ยก็ต้องลบออกกันใช่ไหมคะ น้ำยาลบหมึกเนี่ยหรือว่าน้ำยาลบคำผิด correction fluid C O R R E C T I O N F L U I D ซึ่งหลายๆ คนนะคะเข้าใจผิดแล้วไปเรียกกันว่า liquid paper liquid paper จริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่า liquid paper นั่นก็คือยี่ห้อค่ะ สำหรับเด็กๆที่เพิ่งเริ่มหัดเขียนหนังสือใหม่ๆนะคะ ทางที่ดีเลยใช้ดินสอจะดีกว่านะคะ pencil P E N C I L เพราะว่าดินสอเนี่ยนะคะ ลบทำความสะอาดได้ง่ายกว่าปากกาเยอะเลยละค่ะ เขียนผิดแล้วเขียนไม่สวยลบได้หลายๆ ครั้งเลยค่ะ มีดินสอแล้วนะคะ แน่นอนเลยต้องมียางลบของคู่กันนะคะ eraser E R A S E R eraser เป็นคำศัพท์ที่มักจะได้ยินกันในฝั่งอเมริกาค่ะ ถ้าเป็นฝั่งอังกฤษเขาใช้ rubber R U B B E R rubber แต่ถ้าเขียนไปนานๆนะคะ ดินสอเริ่มทู่จำเป็นจะต้องใช้กบเหลาดินสอแล้ว pencil sharpener P E N C I L S H A R P E N E R กบเหลาดินสอค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคำศัพท์ประจำวันนี้อยากจะทบทวนคำศัพท์นะคะ ไม่ยากเลยเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage ตามที่อยู่ตรงนี้นะคะ หรือว่าจะแนะนำกันเข้ามาก็ได้นะคะ ว่าอยากจะให้เราเนี่ยไปค้นหาคำศัพท์กันที่ไหนค่ะ อย่าลืมนะคะ อยากจะเก่งภาษาอังกฤษต้องฝึกฝนกันบ่อยๆ ฟังเยอะๆนะคะ พูดเยอะๆ อย่าไปกลัว อย่าไปเขิน อย่าไปอายค่ะ สู้ๆค่ะ วันนี้หมดเวลาสวัสดีค่ะ